สวัสดีเพื่อนๆชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี FC โกมินรวมยาง วันนี้เราก็เตรียมตัวเตรียมสินค้า ที่จะไปส่ง ให้ลูกค้านะครับ ก็วันนี้เราก็จะไปส่ง ล้อยกสูงนะครับ อีส้มของเรา ก็จะไปส่งที่ อำเภอเทพารักษ์นะครับ จังหวัดนครราชสีมา เราวันนี้ก็จะมีสาระ ดีๆนะครับ เกี่ยวกับการใส่ล้อ เกี่ยวกับการยกสูง ยกบังโคลนนะครับ ยกบังโคลนที่มันติดอยู่ขึ้นออก ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ ความกว้างของล้อนะครับ ความกว้างของล้อ ส่วนสูงของล้อ แล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ นี่คือวิธีเอาล้อ ยกสูงใส่นะครับ ต้องถอดน็อตตรงบังโคลนออกให้หมด เอาบังโคลนออกไปก่อนนะครับ ตัวนี้เลย เอาบังโคลนออกก่อนนะครับ เอาสายไฟออก เอาบังโคลนออกนะครับ แท่นด้านบนนะครับจะมีน็อตจับอยู่หนึ่งตัว ตัวนี้เลยเอาออกด้วยนะครับเอานี้ออกไปเลย ออกแล้วนะครับบังโคลนออกมาแล้ว
แต่ที่ค่อนข้างดี
เราจะเอาล้อใส่เข้าไปนะครับ ล้อใส่เลย นี่เราต้องเอาบังโคลนออกแล้วเราจะมาไล่เจาะที่บังโคลนใหม่นะครับให้บังโคลนมันยกขึ้น อันนี้ล้อเราใส่เข้าไปก่อนนะครับ
แล้ว
ใส่เข้าไปแล้วนะครับนี่ตรงเป๊ะเลยนะครับ
แต่ว่าเองฝากไว้มากบางทีเนี่ยเองอยากให้แคบเองเอาเปลี่ยนใหม่
ใช่ใช่ใช่ นี่กระทะเรานะครับตอนนี้คือถ้ามองดูแล้วมันกว้างพอมันกว้างเสร็จเราก็ปรับกระทะเข้ามาด้านในนะ นี่ดูแล้วมันกว้างใช่ไหมครับ กระทะนี้เราก็ปรับไปไว้ด้านในเนาะ ปรับไว้ด้านในแต่นี้มันก็จะแคบลง นะครับปรับมาไว้ด้านนี้ เอาแผ่นนี้นะครับมาไว้จุดนี้ปุ๊บมันก็จะพอดีเป๊ะพอดีเลยนะครับมันก็จะแคบ แคบพอดี แต่ถ้าไม่ซีเรียส ถ้าล้อไม่ซีเรียสเนี่ย ก็ได้อยู่นะครับล้อหลังมันก็จะตรงล้อหน้า แถวเลย ใส่เข้าไปพอดีเลยนะ ดูน็อตตรงพอดี ไม่ต้องแก้อะไรเลย นี่คือล้อที่อยู่ ด้านหน้าตรงบังโคลนล้อนะครับตรงพักเท้านะ ตรงนี้ก็เหลือช่องว่างอยู่หน่อยนึง เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับล้อเข้ามาด้านใน เราก็ต้องปาดตรงนี้นะครับ ปาดตรงนี้นิดหนึ่งปาดแต่งนี่นะครับ ใช่ตรงนี้ก็ต้องปาดแต่งหน่อยนึง นะครับเพราะว่ามันแทบติดแล้ว ถ้าเราปรับล้อเข้าไปนี่ก็ชนพอดี ชนตัวนี้พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องปาดหลบนะครับปาดหลบก็ประมาณนี้ โอเคเลย สวยงามเลยนะครับอันนี้เราลองตั้งรถไว้ก่อนนะครับตั้งรถไว้ก่อน ถอดอีกข้างนึงครับ ถอดออกหมดเลยนะ ข้างนี้ ถอดทุกอย่างเหมือนกันกับอีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็จะใส่ล้อกันเข้าไป เดี๋ยวลองดูใส่ล้อนะครับ เอาละครับใส่ล้อ ต้องยกขึ้นหน่อย ยกขึ้นหน่อยครับ ตรงนี้ก็เหลือนิดนึงนะครับเหลือบางโกนก็ต้อง ตัด slope หน่อยนะครับ ตัด slope หลบล้อ เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เข้าไปแล้วเรียบร้อยก็ที่เหลือก็จะเป็นการ ปรับบังโกนนะครับ เจาะบังโกนใหม่ ก็ ไล่เจาะใหม่นะครับเจาะบังโกนใหม่แถวใหม่ นะ
ที่เหลือมันหรอก
เจาะที่บังโกนนะครับ
ที่เข้าเข้า
mark ให้ตรงนะครับช่างเขาบอก mark ให้ตรง mark ให้ตรงก็จะพอดีนะครับ ล้อเสร็จแล้วนะครับ ล้อเสร็จแล้ว สวยงามเลยนะครับ ชุดนี้ก็ ใส่เข้าไปเรียบร้อยล้อหลังนะครับ
จับเจาะเองก็ถอดแล้วล้อคันเองก็ขึ้นแรงง่ายเนี่ย ไม่ยากอะไร ถอดก็ได้ถอดก็ได้
เพื่อนด้านใดนะครับสนใจ ติดต่อสอบถามนะครับ โกมินรวมยาง 0843331645 ล่องนะครับ
มันยังเหลืออยู่อีกนะ
วิธีวัดร่องเท่าไหร่นะ2 เมตร
ตีไป2 เมตร ตีไป3 คูไง
3 คู ถ้าเอาล้อพอดีล่ะเท่าไหร่
พอดี
ล้อพอดีเท่าไหร่
เมตร56 57
156เป็นไงอยู่ในช่วงพอดีแล้วก็ล่องในเท่าไหร่100
ลงในเมตร
ล่อง
4 เมตร 5
พอดี ไม่เหยียบ
ไม่เหยียบอยากแคบก็ขยับได้
อยากแคบก็ขยับได้นะครับนี่อยากแคบก็ขยับได้ ถ้าอยากกว้างก็กว้างได้นี่โอ้โหวันนี้ ถ้าขนาดนี้พอดีไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลย เหลือแต่บังโกนอย่างเดียว นะครับเหลือแต่บังโกนอย่างเดียว นี่ อันนี้คลิป เราวันนี้วัดให้เลยนะครับ ถ้าเอาแคบเข้ามาเท่าไหร่ครับ
ตีอันนี้ตีไปแถกลูกกระโพดไง
แท็กรุ่นครับข้าวโพด
วงกว้างพอดี
พอดี
ถ้าขยับเข่าก็ต้อง
80 เซน
ใช่ตีไป75ไงประมาณ 70 75
75 เซน 75 เซนนะครับอันนี้ถ้าเราไว้ได้ใน
ได้ระยะได้พอดี
ถ้าเอาล้อเราไว้ใน
สบาย แขกลูกกระโพดสบายนี่
เอาแท็กรุ่นข้าวโพดสบายนะครับไปช่างบอก
คล่อม
สุดยอด สวยงามเลยครับสวยงามมาก โอเค นี่ก็ชุดนี้ก็โอเคเลยนะครับเข้ามา ตั้งให้เรียบร้อย นะ นี่ลงมือกันเลยแดดร้อนๆเลยนะครับ ที่นี่ก็ เทพรักษ์นะครับเทพรักษ์ ลูกค้าเราอยู่นี่กันเยอะนะครับเทพรักษ์ ตั้งให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ก็ต้องมีคนช่วยนะครับเราถึงจะทำกันได้ มีเครื่องมือครบเราก็ทำกันไป <laughs> โอเค ยางหลัง 11.238 แล้วหน้าก็จะเป็น 9524 สวยงามเลย แถวนะครับนี่รุ่นใหม่เลยรถ เพิ่งมาลงเมื่อวานเลยนะครับ <laughs> เพิ่งมาลงเมื่อวานนี้ก็ติดตั้งเลย ล้อยกสูงเลย 3218คูโบต้า สวยงามเลย คันนี้ไปออกที่ ชาญชัย ชาญชุตินันท์กบินบุรีนะครับ เพราะว่ากบินบุรีรถถูกนะครับ ลองไปดูกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็จะมีคลิปนะ
อ่า
ก็วันนี้ก็ได้สาระดีๆนะครับเกี่ยวกับ การยกสูงนะครับก็ไม่มากก็น้อยก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับก็ เราก็จะมีคลิปดีๆเรื่อยๆต่อไปนะครับ แล้วมาตอบก่อนวันเอายัง
อ่าเอา
วันนี้ก็ น่าจะได้สาระดีๆเดี๋ยวเอาไหม เอายัง
อ่าเอา
เป็นไงครับเพื่อนๆพอจะได้สาระดีๆเกี่ยวกับการใส่ล้อ ยกสูงนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางของแต่ละคน รถบางคันอาจจะใส่ไม่เหมือนกันนะครับก็ ให้เป็นแนวทางหรือก็วิธีการทำนะก็เอาเป็นตัวอย่างนะครับเอาเป็นตัวอย่าง ก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับก็คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมกันไว้กันมาโดยตลอดก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับต้องการล้อยกสูงก็ติดต่อโกมินรวมยาง 0843331645 หรือใครจะไป เข้าไปที่ Facebook นะครับโกมินรวมยางแล้วก็เพจหจก.โกมินรวมยาง ก็ ถ้าใครอยากรู้อยากได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับล้อเข้าไปชมที่ Facebook โกมินรวมยางนะครับก็คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆครับ